โอเคก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง plammy naja แล้ววันนี้กลับมาอยู่กันใน Jurassic World Alive กันแล้วนะครับผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้ครับผม Jurassic World Alive ก็ต้องบอกเลยว่ามันต้อง add ลงในช่องของพี่แล้วนะผมเพราะว่าช่วงนี้ติดจริงๆว่ะคือเล่นมาได้ 6-7 อุ้ย โอ้โหโดนโอ้โหสีทองกับสีฟ้ามาเกิดที่บ้าน ตัวนี้อะไรโอ้ยเมกาโลครับผม โอ้เมกาโลอย่างเท่แต่เดี๋ยวเราต้องเอาสีทองก่อนดิวะใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวสีทองมันหนีแล้วผมไอตัวนี้เคยเจอแล้วครั้งหนึ่งบาคิโอนะผม บาคิโอเหรอเฮ้ยโอ้โหอยู่ที่หาง เน้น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 ขอโทษด้วยเอ้ยหัวโยโยกดิอยู่โยกดิ ไอ้บาคิโอ โอ้ตัวใหญ่หรือเปล่าโยกทำไมวะ เดี๋ยวขอใจสมาธิโอ้โห2 1หมดโอ้โหยี่บ้าเอ้ย53โอ้โหแล้วกว่าจะได้ตัวมันตอนไหนเนี่ยเลเวล โอ้โห กว่าจะได้มันนะผมมาจับเมกาโลก็ได้ ไอ้เมกาโลนี่เพิ่งเจอครั้งแรกนะ สมาธิ เมะเข้าให้เมะเข้าให้ โดนดิ เออโหย ขอโอ้โหยอย่าเหลียวดิอย่าเหลียวดิอย่าเหลียวดิ โอ้ยมันโยกมันชอบโยกว่ะ2 1โอ้ยหมดเวลา โอ้โห มันชอบกดไม่ไปด้วยนะเว้ยบางทีอ่ะคือแบบเราดึงแล้วมันไม่ยอมไปใช่ไหม เฮ้ย โอ้โหอะไรวะคนจะพูดเปิดคลิปนะผมโอ้อะไรของมันนี่ไอเสือทองนะผมคือไอเสือทองเนี่ยพี่ตีมันไปเท่าไหร่แล้ววะวันเนี้ยเนี่ย66แล้วนะผมมันตีต่อไม่ได้แล้วอะเหลืออีกนิดเดียวเองอะจะได้มันอยู่แล้วนะผมต้องบอกเลยว่าตอนนี้พี่เล่นเกมนี้ไม่ได้ 6-7 วันเนี่ยคือแบบเฮ้ยมันสนุกมากจริงๆเว้ยคล้ายๆโปเกมอนแต่เราไม่ต้องไปเดินจับอะเนี่ยเห็นนะเนี่ยนอนอยู่บ้านพี่นอนอยู่บนหอนะผมยังได้เลยอะ คือทีมของพี่ก็ จะค่อนข้างจะแบบว่ามันยังไม่เก่งมากนะผมดู ตัวอันนี้ตัวทีม PVP นะผม แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นตัวที่พี่แบบว่าไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่แต่ก็พี่ไม่รู้ตัวไหนดีไม่ดีเอาจริงๆพี่เพิ่งเล่นนะผมก็ยังงงๆนิดนึงนะผมแต่รู้ว่าไอ้สีทองเนี่ยจับยากแล้วก็น่าจะดีนะผมค่าพลังมันสูงไง ใช่ไหมมันมีขาวฟ้าทองใช่ปะ เออช่างมันนะผมเดี๋ยวเราเล่นไปหลายๆ EP เดี๋ยวก็รู้เองเนี่ย อันโล ปะจับก่อนครับผม เดี๋ยวขอจับไดโนเสาร์ก่อนออกมาเยอะเหลือเกิน โดนไป16 16โอ้โห8โดนดิโดนดิ เน้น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  อึ๊บโอ้โห7 <laughs> เพื่ออะไรเนี่ยอโลมึงจะใส่หัวทำไมวะ โอ้โหได้อยู่125คือมันก็ มันก็สนุกอะไม่รู้ดิคือนอนอยู่บ้านก็จับไดโนเสาร์ได้นะผมแล้วมันค่อนข้างจะสมจริงมากเลยนะพี่ชอบตรงนี้แหละ แต่สิ่งที่พี่แบบ อันนี้อีลาเจน2เดี๋ยว ตัวนี้ไม่น่าจะจับยากนะ ลิง โอเคครับผมได้ละทีนึงก็ยาวแล้วล่ะเจน2ไอตัวนี้จับง่ายอยู่นะพี่ได้แบบ ของมัน DNA ของมันมาจากไอตรง battle ด้วยนะผมได้เยอะเลยแล้วก็ ยิงมันออกมันเจอมันบ่อยอะแถวบ้านอะ แต่ไดโนเสาร์เนี่ยรู้สึกจะค่อนข้างซ้ำๆตัวเดิมไว้ตัวใหม่ๆไม่ค่อยมาบ้าน โอ้ย140ได้อยู่ โอ้ย นี่ <laughs> มาไอ้คืนนั้นพี่นอนจับทั้งวันเลยอะคือติดอะคือจับทั้งคืนอะ ไอ้เปิดไอ้กีกาเซนนะผม มาเดี๋ยวเราลอง battle ดู ลองไป battle บ้างนะผมเดี๋ยวจะมาจับแต่ไดโนเสาร์มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมแต่อันนี้มัน EP แรกไง ทุกคนอย่ารีบดิ อันนี้พี่เล่นไปยังวะยังนะ โหมันให้ใช้2ตัวเองอะ บ้าบอ จะไหวเหรอ2ตัว แล้วมันให้พี่ใช้ไอ้ตัวสีทองด้วยนะเว้ย แล้วแต่มัน ก็มาดิครับ เอาเป็น แองกิโลไปก่อน มา เอาแองกิโลก่อนแล้วผมโอ้โหเล็บยาวไอ้เล็บยาว skill เฮ้ยโอ้โหมันอึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหท่าเขาเยอะท่าเขาเยอะไอ้เล็บยาวเขาท่าเยอะ โดนไปทีคิดได้คอนด้วยเฮ้ยแต่พี่ไม่ค่อยรู้หรอกนะว่าท่าไหนมันเป็นท่าไหนนะผม รู้แต่ว่าท่าแรกมันหักกระดูกนี่ หูยตายเลยครับผมท่าสองมันเป็นฟาดหางนะผม เฮ้ย แองกิโลมันได้อยู่นะ ไม่เคยโอ้โหไม่ค่อยใช้นะผมใช้บ้างแบบนานๆใช้ทีนะผมไอ้ตรงโอ้โห โอ้โหมันกระโดดใส่หน้าเลยว่ะ เอาเรื่องว่ะโดนดิ นี่ สะบัดไปทีเป็นไงงงอะดิ ทำไมแองกิโลตีบ่อยใช่ไหม มาดิ อุ้ย โอ้โหตายครับผมเฮ้ยเรา speed เยอะกว่ามันอีกเหรอวะเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่ครับผมโอ้โหแองกิโลจัดจบอะ โอ้จบเลยนะผมรับจบเฮ้ยเอา เอ้ยทำไมพี่ยังอยู่ด่านเดิมวะ มันใช่ไหมเนี่ย โอ้ย1-1ด้วยตานี้โอ้ยตานี้เขาให้1-1ด้วยโอ้โหเวซิโลเลปเตอร์ โอ้โห <laughs> มันจะเอามาตบกับการ์ดทองเฮ้ย โอ้โหบ้าบอ แล้วแต่นะแล้วแต่นะ เฮ้ยเนี่ยพี่ว่ามันก็สนุกกับภาพมันก็เหมือนดีนะผมนะมันก็เป็นแบบ มันสนุกหมดแหละไอ้ Jurassic อะไอ้ Jurassic นั้นก็สนุกนะผม Jurassic World the Game อะ คือแต่ Jurassic World Evolution โอ้โห ตีแรงอยู่นะเนี่ยถ้าเป็นเล่นไป นี่ โอ้ยหนักโอ้ยแต่มันไม่ตายว่ะ ไอ้ Jurassic World Evolution ที่พี่ไม่เล่นเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันเป็นเพราะว่าพี่ไอ้แบบเอาตายเฉย กูจะบ่นไปซะหน่อย เพราะว่าพี่แบบว่าทำ quest แล้วพี่อ่านไม่ค่อยออกนะผมแล้วมันเล่นพี่ก็เลยรู้สึกไม่ค่อยสนุกนะผมเพราะพี่ทำแบบ ทำ quest ต่อไม่ได้ประมาณนั้นแหละแต่นี่คือไอ้เรื่องตีเฉยๆเนี่ยพี่ชอบอยู่แล้วนะผม โหได้เยอะว่ะ150มา ต่อด่านที่24ครับผม2 ต่อ 2เฮ้ย ไอเล็บยาวอีกแล้วเหรอทำไมมันเหมือนทีมเดิมเลยอะ แอดมันโตไป1แล้วก็เอาเป็น ตัวอะไรวะ ไหวไหมไหววะ ไป ไอตัวนี้พี่ก็ชอบนะไอตัวอีกตัวหนึ่งอะ ที่มากับแอดมันโตเนี่ยไม่รู้มันชื่ออะไรนะผม รู้สึกว่ามันตีแรงแล้ว critical มันค่อนข้างจะสูงนะ40อะ โอ้ยมาเล็บยาวมา อ๋อผมมันเปิดก่อนอยู่แล้วนะ โอ้ยคำรามมาแต่ไกลปึ๊บปึ๊บปึ๊บตาโอ้ยถ้าเขาเจ็บอยู่ เจ็บอยู่แล้วไงอะ โดนบ้างดีโดนบ้างดี เฮ้ยเรา speed นำแล้ว เฮ้ยพอเราใช้ท่านี้ speed นำเลยเหรอ ไอ้ท่านี้มีเปอร์เซ็นต์ติดมือนะเนี่ย หัวเค้กโอ้โห หัวเค้กตายเลยครับผม เฮ้ย แอดมันโตก็เอาเรื่องอยู่นี่ว่ะ ไอ้ท่านั้นมันมีไอ้หัวเค้กอ่ะมันมีติดมึนด้วยนะ ใช่ปะพี่เคยเห็นมันมึนอยู่นะ หรือกูคิดไปเอง นี่ท่านี้นะผมอุ้ย โอ้โหไม่เจ็บไม่คันอันนี้ตบก่อนแล้วเปลี่ยนตัวนะผมนี่เป็นไงหัวเหน่งเคก เปลี่ยนตัวครับผม มาแล้วนะผมมาแล้วนะฮะ นี่เจ้าถึกนะผมพี่เรียกว่าเจ้าถึกนะฮะ ไอ้แท้งนะผมตัวแท้งของพี่เลยโอ้โห ตอนที่พี่ยังไม่มีอันดีๆอึ๊บ โอ้โหตายเฉย โอเคชนะไปครับผมตอนที่พี่ยังไม่มีตัวดีๆไอ้ตัวนี้แหละคือแบบพาพี่แบบล่าแพ็คนะผมล่า battle แบบเนี้ยแล้วก็ได้ตัวดีๆมาเรื่อยๆนะครับผม ถือว่าดีถือว่าใช้ได้นะผมขนาด common น่ะ common ค่ามันก็ไม่ได้แบบว่า ไม่อ่อนเวอร์นะครับผมถ้าเลเวลเยอะมันก็มีความเก่งของมันนะ สามประสาน <laughs> สามทหารเสือหรอวะเล็บยาวกับอะไรน่ะ เดี๋ยวเราจะเอาเป็นนี่ เราจะไม่ประมาทนะครับผม แล้วก็เอาเป็นมาจนกาซอรัสดีไหม ไป ไอตัวนี้มันฟิลแล้วนี่หว่ามันไม่ใช่มาจุนกาซอรัสมันฟิลไปแล้วนะผม ก่อนอื่นก็ต้องขออภัยสำหรับเรื่องคลิปเลยนะผมไม่ได้พูดตั้งแต่เริ่มนะพอดีจะพูดแหละแล้วไอ้ตัวพวกนั้นมันดันออกมานะผมเรื่องคลิปที่มันแหว่งนะผมเพราะว่าเราเล่นแนวตรงใช่ไหมเราฉายแนวตรงไงมันก็เลยต้องแหว่งแบบนี้นะผมขออภัยด้วย อ๋อมันชื่อมาจุนดาชูคัตนะผม <laughs> นึกว่ามาไอ้มาจุนกาแล้วมันยังไม่ได้ฟิวนี่หว่า มาดิเล็บยาว เราป้องกันไปโอ้โห มันใช้ก่อนอะโอ้โหแรงด้วยคือถ้าเราได้ป้องกันก่อนเมื่อกี้อะคือแบบอุ้ยเฮ้ยเอาทำไมเมื่อกี้พี่ตีมันวะ พี่ยังไม่ได้สั่งตีเอ้าตีอีกแกป้องกันเอ้า เอ้ยเมื่อกี้อยู่ดีๆเราก็สวนมันกลับเหรอมันมีเคาน์เตอร์เหรอตัวเนี้ยหรือยังไง เอ๊ะยังไงงง เอาเป็นนี่แล้วกันมา โอ้โหกัดมา ดูนะมันเอ้ยเนี่ยมันกัดกลับอีกแล้วนะผม เอ้าแล้วมันก็ เอาตายเลยนะผมแล้วมันก็โดนท่านี้ตายเฉย มาแล้วนะผมไอตัวนี้ ก็มาดิครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวดีกว่านะผม คือเราจะไม่ประมาทไงบอกแล้ว มา จัดมา ไอตัวนี้ โอ้ออกมาแล้วมัน slow เลยเหรออ๋อมันเป็นใน passive ของมันนะผม อุ้ยโอ้โห กัดแรงด้วยไอ โอ้โห108ทำไมเบานักล่ะลูก อ๋อมันคือแบบมันลดไอ้ damage ของเรานี่หว่าต้องถามคนที่เล่นแล้วรู้หน่อยนะผมมันมีชนะธาตุแพ้ธาตุไหม มันมีแบบว่าไดโนเสาร์กินพืชแพ้ไดโนเสาร์กินเนื้ออะไรงี้ไหม คอมเมนต์ทีนะผมคือพี่เล่นใหม่แล้วพี่ไม่รู้นะผม นี่โหหางลูกตุ้มไม่เข้าเลยอะ ไอ้บ้าเอ้ยโอ้โหมันกัดสะเทือนหมดอะแต่เอ้ย เอ้า เหมือนมันโดนเคาน์เตอร์นะผมตอนเนี้ย เจอท่านี้ไปเดี๋ยวดู เราได้ตีก่อนนี่หว่าใช่ไหม speed เรานำ อีนอนไปดินอนไปดิ โอ้โหจระเข้ฟาดหางนะผมโอ้มันมาแล้ว เวโลซีแรปเตอร์นะผม ใช่ไหมมันมีชนะธาตุหรือแพ้ธาตุปะวะไม่รู้จริงๆนะโอ้โห เหลือโอ้ยเคาน์เตอร์อันนี้เคาน์เตอร์นะผมเหลือไว้พี่แบบนี้ก็โดนนี่ เหลือไว้พี่แบบนี้ก็โดนดีโอ้โหนอนครับผม สุดยอดไปเลยลูกพ่อ โอ้โห บอกแล้วว่าอย่าเหลือเฮ้ย เหลือไว้โอ้โหอย่างนี้ตายเฉยเลยไม่เสียสักตัวเลยนะผมมาได้อะไรวะ ได้อะไรเอ่ย โอ้ยเหรียญทอง 2,000 โอ้โหไอ้นี่912แรด โอ้ยได้อยู่นะผมบอนโตทิเลียม อันนี้สโลโกซอรัส หุย 1,200 เลยเหรอ เฮ้ยทำไมเราได้ DNA เยอะจังวะโอเค อย่างนี้พี่ต้องรีบแบบตี battle บ่อยๆนี่หว่าจะได้ตัวดีๆบ้างนะผม โอ้โห อีกัว350ตัวนี้พี่ชอบอยู่มา พอแล้วนะอันนี้พี่เอาไว้แบบคลิปถัดไปดีกว่านะผม คลิปถัดไปแบบ battle ประมาณ 2-3 ตาพอเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูไดโนเสาร์มีให้จับโอ้โหไอ้กวางเฮ้ยกวางสีทองโอ้โหแจ๋ว แจ๋วครับผมแบบนี้โอ้โหตัวใหม่ด้วยไม่เคยเจอ งี้ก็โดนดิเอ้ยมันมีตัวแปลกๆมาบ้านด้วยเหรอพี่นึกว่าแบบต้องไปแบบสถานที่อื่นนะผม เดี๋ยวไอ้ตัวนี้เล็งยากนะ โดนกลางหัวโดนดิเฮ้ยเอ้ยมันเริ่มวิ่งมันเริ่มวิ่งเว้ยเฮ้ยเดี๋ยว อย่าหนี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 โอ้ยโดนโดนดิโดนดิรัวๆดิ อย่าหนีดิเฮ้ย โอ้โห อีกทีอีกทีโอ้ยสวยโอ้โหพลาดเฉย86ได้อยู่ครับผม คือระดับสีทองเนี่ยมันต้อง150ใช่ไหมล่ะ โหยได้86ก็ครึ่งนึงเหรอวะ โอ้สวยงามพระราม 9แล้วผม เสียดายแต่เสือเนี่ย ทำอะไรต่อวะเนี่ย ทำอะไรต่อวะพี่อัดคลิปไปกี่นาทีแล้วเนี่ย อันเนี้ย supply drop คือพี่เห็นสีทองด้วยนะเว้ย เอาเป็น ตีไอ้นี่ไหมแคปซูลไหมเนี่ย แคปซูลเนี้ยพี่ก็อยากได้อยู่พี่แพ้ไปแล้วตาหนึ่งนะผมด้วยความประมาทนะฮะ <laughs> ความประมาทล้วนเลยนะผมไม่เป็นไรมันให้แก้มือ3ตีโอ้โห ทีมเดิมยังอยู่นะผมทีมเดิมยังอยู่ให้แสลงใจนะผมเห็นไหมเนี่ยทีมที่พี่แพ้เพราะฉะนั้นพี่จะไม่ประมาทครับผม เราจัดทีม top ไปเลยดีกว่ามั้ง แล้วก็ตัวนี้แล้วก็ไอชู นี่ เรียกชื่อไดโนเสาร์ตัวเองไม่ถูกแล้วนะผมทุกวันนี้ มา nightfall ด้วยตอนมืดด้วยนะผมเริ่มเย็นแล้ว เอาเป็นเดี๋ยวพี่จะส่งไอ้มาจุนดาชูคัตไปแล้วกันนะผม เพราะว่าตัวเบาๆไปก่อนมา โหยนี่ไงนี่ไงที่พี่ประมาทนะผมแล้วดูเลือดเขาดิ เลือดอย่างเยอะ ยังไง เอาเป็นท่านี้ ป้องกันไว้ก่อน โอ้โห เราไอ้ตัวนั้นมัน speed เร็วขนาดนั้นเลยเหรอวะ เราแบบโอ้โหป้องกันก่อนไม่ได้เลยอะ มาดิมาดิโอ้โห เป็นไงครับผมโอ้โหไอ้ตัวนี้คือแบบเหมือนเน้นเคาน์เตอร์หรือเปล่าวะ มันเคาน์เตอร์ได้หรือเปล่าวะ เอาแล้วมันกินกลับมาแล้ว อึ๊บโอ้โห มันก็ยังกัดแรงเหมือนเดิมปะวะเนี่ยเราเคาน์เตอร์เนอะผม แล้วโดนอีกโดนแง้ม400ทำไมเบาจังอะลูก ไม่เป็นไรนะผมเราก็ยังเราเลเวลน้อยอะทำไมอะ ใช่ไหม เฮ้ย โอ้โหตาย คือถ้าเราเปลี่ยนตัวก็ไม่ตายแล้วนะผมไม่เป็นไร คือให้แต้มมันไปก่อนไง <laughs> มาโห เจอตัวนี้อยากจะรู้เหมือนกันว่าจะทำอะไรได้จะทำอะไรพี่ได้อีหนู โดนไปก่อนเลยเนี่ยหมดหลอด ถ้าเจอท่านี้หมดหลอดถ้าเจอท่าป้องกันไม่หมดนะผม โดนโอ้โหนอนไปดินอนไปดิครับผมสเตโก เปลี่ยนมาตัวไหนเอาแล้วครับผมเขาเอาไอ้ยักษ์มานะผมไอ้ยักษ์คอยาวเหรอ อย่าห้าวอย่าเล้าหรือ ทันวะเฮ้ยเราทันป้องกันก่อนนี่ ป้องกันครับผม ดูโอ้โหชู โอ้โหมันชูขาชูคอมันชูขาชูคอแบบนี้เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวหนูจะหนาว เราใช้ได้อยู่ท่านี้มา ตัด speed มันไปก่อนนี่แน่นี่แน่ตัด speed ไปก่อนครับผม โอ้โหเฮ้ยตีมามันตีกลับเลยว่ะเฮ้ย มันเก่าแต่ว่าเฮ้ย ไอ้นี่เขาเอาเรื่องนะผม เราจะเน้นป้องกันไปก่อนนี่ป้องกันไปก่อนนี่พี่ชอบตัวนี้นะคือมันป้องกันพร้อมทำ damage ด้วยนะโอ้โหชุยอะ ถ้าเขาเยอะ ไอ้ตัวนี้พี่ชอบที่ว่ามันแบบป้องกันด้วยทำ damage ด้วยนะผม มา จระเข้ฟาดหาง โอ้โหฟาดมามันฟาดกลับไม่โกงนะผม โหมันแบบไม่คิดเลยอ่ะตีแบบไม่คิดเลยอ่ะอีหนู มา ตายไปซะ ตายไปซะนอนไปดีนอนไปดีอีกตัวลงมารีบลง พี่รีบ อ้าวเร็วจะทำงานต่อ <laughs> เวโรซีเหรอเวโรซีเหรอจ๊ะเวโรซีโดนท่านี้ไป จระเข้โอ้โหกัดมาไม่สะเทือนผิวครับผมจระเข้ฟาดหางไป นี่เนี่ยรีบโอ้โหเรียบร้อยครับผม โอ้โหเก็บ3อ่ะสุดยอดครับผมโอ้จบไปนะผมโอ้โห ไม่ได้เปลี่ยนตัวกันเลยทีเดียวนะผม เฮ้ยเก็บ3เอ้ยรับจบอ่ะโอ้โหโอเคครับผมจะได้หรือเปล่า เอาเป็นกีก้าเซนก็ได้นะเอาสีเทาๆอันใหญ่อ่ะที่มันได้3ชั่วโมง โอ้โหได้สีทองสุดยอด โอ้โหเขาอย่างโชคดีนะผมโอ้ยได้สีทองด้วยโอเคครับผมหูยพี่จะได้เอาไปเปิดแบบเอาตัวสีทองออกมานะผมนี่ ว้าว โอ้ได้สีทองเฉยเลยโชคดีนะผมดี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  ปกติพี่ใช้ไอ้กีก้าเซนน่ะมันก็จะอยู่ได้นานนะ3 ชั่วโมงเลยนะผม มันไม่มีอะไรทำแล้วอันนี้เราก็ตีได้แค่วันละครั้งนะผม แล้วก็เอ้ยตัวนั้นน่าจับอยู่ตัวหนึ่งว่ะ เดี๋ยวจับก่อน คือมันออกมาเยอะความจริงพี่ก็ไม่ได้จับบทนะผมพี่ก็ค่อยๆจับไปนะผม3 ชั่วโมงอ่ะคือแบบใช้กีก้าเซนทีก็อยู่กับมันตลอดนะ หุย ดูมัน โอ้เดินช้าเนี่ยมันทำให้เป้าพี่เคลื่อนเฮ้ยเป้าพี่เคลื่อน <laughs> ไม่รู้อะไรโทษไดโนเสาร์ก่อนนะผมตอนนี้ เนี่ยมันทำให้เป้าพี่เคลื่อนโอ้โห134ได้อยู่ common เนี่ยมันเป็นตัวจับง่ายอยู่นะไอ้แต่ไอ้พวกไอ้ตัวสีฟ้าสีทองเนี่ยไม่รู้มันจะสั่นหัวสั่นหางไปไหนนะครับผมบางทีไอ้ตอนนั้นจับจระเข้มันออกขานู่นน่ะ เฮ้ยแล้วก็อันเนี้ย คือต้องบอกเลยว่าเนี่ยพี่ตีไปแล้วนะผมแต่พี่พลาดแพ้นะมันไม่ให้แพ้สักครั้งเลยนะผม คือโหเหลือด่านสุดท้ายดันแบบพลาดหน่อยนะผมแล้วก็มันต้องใช้เงินเขียวรี100เนาะพี่ไม่ขอรีให้ดูแล้วกันนะผม คือมันเปลืองเงินเขียวนะจะเก็บไว้แบบเปิดอะไรนะผม เสียดายเหมือนกันนะดูดิได้แลตั้ง400กว่า แต่ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวพี่ค่อยมาตีให้ดูใหม่ EP อื่นแล้วกันนะ แล้วก็ทีมพี่ก็ ไอตัวนี้ เดี๋ยวตัวไหนวะ นี่พวกตัวเขียวๆนี่พี่ก็ไม่อยากอัพเยอะนะผมเปลืองตังค์นะ <laughs> มันไม่ได้ใช้ไงไอตัวนี้ดิโล ไอดิโลอ๋อไม่ใช่ตัวนี้นะผมไอดิโลไหนวะ ไอพี่อยากได้ตัวนั้นน่ะไองูนะผมไม่ใช่ตัวนี้ ดิโลอีกตัวนึงอ่ะ มันจะแปลงเป็นงูนี่ไงไอ้นี่ครับผมเจน2มันแปลงเป็นงูได้นะผม คืออยากโอ้โหอยากได้เห็นแล้วคือแบบเฮ้ยอย่างเท่อะ ฮะ อยากได้งูครับผม อาจจะเก่งขึ้นนะผม โอ้สวยตอนนี้กำลังติดเลยครับผมเดี๋ยวจะเล่นเรื่อยๆแล้วผมจะรีบเล่นแล้วแบบทำคลิปลงให้ดูกันนะผมโอเคสำหรับวันนี้ครับผมพี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผมไปแล้วครับผมเดี๋ยวนี้เขาไม่พูดปิดคลิปแล้วนะ ไปก่อน <laughs> รีบพูดรีบจบครับผม